มาที่จังหวัดอ่างทองกันบ้างค่ะ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการค่ะ ลงพื้นที่ติดตามการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาในจังหวัดอ่างทองค่ะ ที่โรงเรียนสตรีอ่างทองนายชวนินทร์วงศ์สถิตจิรการผู้ว่าราชการจังหวัดอ่างทองให้การต้อนรับพลตำรวจเอกเพิ่มพูนชิดชอบรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการและนายสุรศักดิ์พันเจริญวรกุลรัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงศึกษาธิการที่ลงพื้นที่จังหวัดอ่างทองเพื่อติดตามการขับเคลื่อนนโยบายการศึกษาและข้อสั่งการค่ะโดยรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการได้ตรวจเยี่ยมสภาพพื้นที่การจัดการเรียนการสอนของโรงเรียนสตรีอ่างทองและเป็นประธานในพิธีวางศิลาฤกษ์อาคารอเนกประสงค์แบบพิเศษโรงเรียนสตรีอ่างทองซึ่งมีเจ้าประคุณสมเด็จมหารัชมงคลมุนีเจ้าคณะใหญ่หนกลางวัดไตรมิตรวิทยารามเป็นประธานฝ่ายสงฆ์พร้อมกล่าวในโอกาสนี้ว่าอาคารเรียนดังกล่าวเกิดขึ้นจากความร่วมมือทั้งจากภาครัฐภาคเอกชนและภาคประชาสังคมที่ร่วมกันจัดสร้างเพื่อรองรับจำนวนนักเรียนที่เพิ่มขึ้นต่อเนื่องทุกปีสอดคล้องกับนโยบายเรียนดีมีความสุขของกระทรวงศึกษาธิการที่มีแนวทางการแบ่งปันทรัพยากรซึ่งกันและกันเป็นภาคีเครือข่ายทางการศึกษาในพื้นที่เพื่อให้ผู้เรียนได้ประโยชน์สูงสุดจากนั้นค่ะรัฐมนตรีว่าการกระทรวงศึกษาธิการยังได้เป็นประธานการประชุมผู้บริหารหน่วยงานทางการศึกษาจังหวัดอ่างทองเพื่อรับทราบผลการขับเคลื่อนนโยบายทางการศึกษาและตามข้อสั่งการในภาพรวมของจังหวัดอ่างทองพร้อมมอบนโยบายให้แก่ผู้บริหารสถานศึกษาอีกด้วย